สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูอะไรค่ะเพื่อนๆ มาดูรอบหนึ่ง มันยังไม่แตกหน่อ มันโผล่ขึ้นมานิดเดียว ยายเพ็ญก็เลยไม่เก็บ <laughs> เคยมาลาดเราเอาไว้ ทีนี้ยายเพ็ญก็มัวแต่ไปสายอื่น ก็เลย <laughs> ไม่ได้มา วันนี้มีเวลาก็เลยอยากจะมาค่ะ อยากจะมาเพื่อจะมาดู แต่ก็รู้ว่ามันโตแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันแก่ถึงขนาดนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเลยค่ะ ผักที่ยายเพ็ญเก็บไปทอดกินนะคะ ไปผัดน้ำมันหอย แล้วก็ทอดแป้ง ชุบแป้งทอด แล้วก็กินกาน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวให้ดูค่ะว่ามันโตแค่ไหน อวบมากเลยค่ะ แต่เก็บไม่ทันค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นมันอ่อนนะคะเนี่ย แต่ถ้าหักมันก็ดังเปาะเลย เนี่ย มันอ่อนแล้ว <laughs> มันมันแก่แล้วค่ะ ต้นผักยายเพ็ญค่ะ ป่าผักไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มีแต่ป่าของมันอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ แต่เสียดายที่ยายเพ็ญมาไม่ทัน เยอะมากเลยค่ะ <laughs> ดูใกล้ๆสิคะต้นมัน อวบ โอ้โห ดูยอดมัน แต่ว่าอ่าเวลาจะเก็บผักชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องเก็บตอนที่มันโผล่ออกมาจากดินค่ะ <laughs> อันนี้มันโผล่ยาวแล้ว มันก็กินไม่ได้แล้วค่ะ เพราะมันเพราะว่ามันแก่ค่ะเพื่อนๆ เสียดาย ดูสิคะ อืม แต่ดอกมันสวยนะคะ กินดอกไม่ได้ <laughs> เสียดายเสียดายเสียดาย โอ้ ป่าตรงเนี้ย ป่าของอ่ายายเพ็ญมาดูอยู่ค่ะ มาดูเรื่อยๆ โอเคจ้ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงปีหน้า เดี๋ยวยายเพ็ญจะมาแต่วัน โหดูลำต้นมันสิคะเพื่อนๆ ดูลำต้นมัน โอ้โห มันงามมากเลยนะคะ ต้นสีแดงค่ะ มันจะอวบมาก มันเวลามันถอดออกจากดินนะคะโห ยอดมันหวานค่ะ อร่อย อืม เป็นป่าเลย อ้าว ไม่เป็นไร <laughs> เก็บไม่ทันก็ ก็ดู เพราะว่าเดี๋ยวยายเพ็ญดูเฉยๆ คิดถึงค่ะ <laughs> คิดถึงก็เลยมาหา คิดถึงผักคุยกับผักค่ะเพื่อนๆ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันค่ะ โอ้ยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญผัดกินปีที่แล้วนี่ อันนี้มันออกใบแล้ว <laughs> พอมันออกใบแล้วเขาไม่นิยมกินค่ะ แต่ก็อ่อนอยู่ค่ะ อ่อนมาก ลองเด็ดดูนะคะ อ่อนกินได้อยู่ แต่ไม่นิยมกินค่ะ เวลาเขากินเขาก็จะกินอ่อนๆค่ะ อ่อนขนาดถึงว่า ใบมันยังไม่ออกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ออกแล้วค่ะ แต่ก็ยังกรอบอยู่ค่ะ กรอบอ่อน